สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราประกอบชิ้นส่วนที่เป็นรายละเอียดของตัวชั้นพวกใส่ธนบัตรนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ชั้นเอกสารและชั้นใส่บัตรนะคะ จะมี2ช่องตัวนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องซิปนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราประกอบตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำนะคะ ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนการประกอบตัวคั่นเอกสารนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวคั่นเอกสารตัวนี้นะคะ โดยที่เวลาเราทำนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะมีตัว กระดาษแข็งนะคะรองอยู่ข้างใต้ข้างในตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะตัวนี้ โอเคนะคะ เราจะทำตัวนี้เนื่องจากว่าเราตอนชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราทำช่องใส่บัตรนะคะ ซึ่งช่องใส่ซิปนะคะ ซึ่งเป็นช่องอเนกประสงค์ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะสู่ขั้นตอนการประกอบนะคะ ตัวคั่นเอกสารนะคะ โดยที่เราจะใช้ pattern เดิมนะคะ ก็คือตัวใช้ pattern ของตัว ที่เป็น แบบนะคะ ตัวถุงซิปนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะ อันนี้คือแบบนะคะ เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะคะ ก็คือตัวที่เราจะต้องไปตัดกระดาษนะคะ แล้วมาหุ้มด้วยนะคะ ตัวที่เป็น ผ้าซับนะคะสังเกตนะคะ พับด้านนี้นะคะ อยู่ที่7นิ้ว1/4นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพับออกมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งของตัวนี้หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะจะอยู่ที่3นิ้ว 3นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ที่7นิ้ว1/4นะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ2ชิ้นตัวนี้นะคะ ประกอบนะคะ ประกอบเข้ากับตัวที่เป็นช่องใส่เอกสารนะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ วัดนะคะ วัดจากตัวนี้ลงไปนะคะ วัดไปประมาณ3นิ้วนะคะ3นิ้ว ตัวนี้นะคะ ตัวคั่นเอกสารตัวนี้นะคะ โดยที่ให้สาวว่าตัวนี้นะคะ3นิ้วอยู่ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยใช้วิธีการพับค่ะนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้นะคะไปตัดกระดาษนะคะ ด้านนี้ ส่วนที่เราจะใช้นะคะ ก็คือแค่นี้3นิ้วนะคะ ด้านที่ครูแรงเงาตรงนี้นะ เราจะไป คือเราจะเอาแบบตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ที่เราวัดจากตัวนี้ลงไปนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ7นิ้ว1/4นะคะ ส่วนตัวนี้วัดไป3นิ้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปตัดกระดาษนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นกระดาษแข็งนะคะ อาจจะเป็นกระดาษปฏิทินเก่านะคะ หรือกระดาษที่เป็น120แกรมนะคะ หรือจะเป็นกระดาษหนังช้างได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อจะเป็นตัวที่รองอยู่ข้างในผ้าซับนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ครูก็มีกระดาษแข็งตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะวัดจากตรงนี้นะคะ โดยที่ครูจะใช้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ รองผ้าซับนะคะ อันนี้ตัวคั่นเอกสารนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ประมาณนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ครูใช้แค่นี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็พับมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราก็จะตัดกระดาษแข็งแค่นี้นะคะที่เราใช้นะคะก็คืออยู่ที่แค่นี้นะคะ ที่เราวัดจากพับจากแบบตัวนี้มานะคะก็คือตัวนี้นะคะ ด้านนี้7นิ้ว1 4นะเราวัดไป3นิ้วนะคะก็คือใช้แค่นี้เองนะคะ ก็เอาตัวนี้ไปวาดนะคะกระดาษแข็งมา1ชิ้นนะคะก็คือตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็ตัดนะคะตัดกระดาษเท่ากับ ที่เรา วาดแบบเมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นความกว้างของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่7นิ้ว1 4นะคะ ส่วนความสูงของตัวนี้ก็จะอยู่ที่3นิ้วนะคะ ตอนนี้พออันนี้จะเป็นกระดาษ120 กรัมนะคะที่ครูใช้นะคะโอเคนะคะตัวนี้ ด้านนี้นะคะ พอได้ตัวนี้1ชิ้นปุ๊บนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการนะคะ วาดผ้าซับนะคะซึ่งผ้าซับที่เราใช้นะคะก็คือความกว้างนะคะตัวนี้จะอยู่ที่7นิ้ว1 4นะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น2เท่าแล้วเผื่อไปอีก นะคะเผื่อไปอีกประมาณครึ่งนิ้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ที่3นิ้วนะคะตัวนี้ก็จะเป็น6นิ้วอยู่ที่ประมาณ6นิ้วครึ่งไม่น้อยกว่า6นิ้วครึ่งนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ครูก็จะมีผ้าซับขนาดตัวนี้มาแล้วนะคะด้านนี้ครูจะมีผ้าซับ เพราะฉะนั้นเวลานะคะอันนี้คือส่วนที่1นะคะเวลาเราวาดผ้าซับตัวนี้7นิ้ว1 4นะคะเราก็วัดไปเลยนะคะอยู่ที่ เอาสัก7นิ้วก็ได้ค่ะนะคะหรือถ้าสมมติว่านักศึกษาคำนวณของนักศึกษาเองเนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่าครึ่งนิ้วคือจุดที่เราจะมาทับกันนะคะ โอเคนะคะอันนี้สมมติว่าตอนนี้เราอยู่ที่6ใช่ไหมคะ6นิ้วครึ่งตอนนี้ครู6นิ้วครึ่งก็ได้นะคะ6นิ้วครึ่งนะคะวัดมาด้านนี้ เสร็จแล้วก็ตัดนะคะเฉพาะส่วนผ้าซับที่เราจะใช้นะคะ ด้านนี้นะคะ ตอนนี้เราได้แล้วนะคะขนาดของผ้าซับที่เราจะใช้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบปุ๊บนะคะตัวนี้จะประกอบทากาวอยู่ลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้นะ ด้านนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้นะคะถึงจะเป็นตัวที่เราจะประกอบเพราะฉะนั้นเวลาประกอบเนี่ยให้ศึกษานะคะให้วัดลักษณะนี้ก่อนนะคะ ส่วนที่1นะคะก็คือตัวนี้ ใช่ไหมคะ อันนี้คือส่วนที่2นะคะ นี่คือส่วนที่2ตัวนี้นะคะ เราก็จะประกอบนะคะสังเกตนะคะอันนี้ส่วนที่1ส่วนที่2นะคะให้ทากาวด้านที่ไม่ได้ด้านโชว์นะคะอันนี้คือด้านมันคือด้านที่เราจะโชว์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะทากาวด้านนี้นะคะให้ทากาวโซนนี้ก่อนนะคะโซนนี้นะคะ เสร็จแล้วทากาวส่วนที่ครูแรงเงาตรงนี้นะคะแล้วประกอบลักษณะนี้ก่อนนะคะโอเคนะคะตอนนี้เราก็จะทากาวส่วนนี้ส่วนนี้ก่อนนะคะแล้วถึงสู่ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราก็ทากาวในส่วนที่เป็นผ้าซักนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น กระดาษที่เรามาประกอบนะคะ ตอนนี้เราก็จะทากาวนะคะให้มัน เปื้อนอยู่ในบริเวณที่เป็น ชิ้นงานหนังชิ้นงานผ้าเราเลยก็ได้นะคะลองไว้ ไม่ต้องทำความสะอาดนะให้มันเลอะอยู่ในนี้นะคะโอเคนะคะตัวนี้ อันนี้ทาด้านแรกก่อนนะคะก็คือตัวนี้ ทาให้ทั่วนะคะตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทาด้านนี้นะคะ ไปนะคะ ด้านนี้ ทาส่วนหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเราไปวาดภาพแล้วค่อยทากาวไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราทาส่วนนี้นะคะเราใช้ตัวนี้วาดเป็น2ส่วนแล้วก็ส่วนที่เกินคือด้านนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบเนี่ยให้นักศึกษาประกอบในส่วนแรกก่อนนะคะก็คือตัวนี้ ตรงตำแหน่งแนวเส้นตัวนี้ก่อนนะคะ ด้านนี้นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราทากาวด้านนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ จะทาด้านนี้ ทาด้านนี้นะคะส่วนที่เราจะประกอบเข้ากับตัวนี้นะคะริมด้านนี้ก่อนนะคะ ด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะส่วนที่เกินมาก็คือประมาณครึ่งนิ้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้สาพับตัวนี้ไปค่ะหลังจากที่กาวแห้งปุ๊บเนี่ยพับตัวนี้ไปนะคะให้ชิดขอบเข้ากับตัว ที่เป็น กระดาษนะคะสังเกตพับนะคะพับปลายที่เกินมาตรงนี้ออกนะคะตรงนี้นะคะอันนี้คือด้านในนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นด้านนอกนะคะเพราะฉะนั้นขอบตัวนี้ก็จะเสมออยู่ด้านนี้นะคะ โอเคนะคะหลังจากที่เราประกอบตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะทากาวด้านนี้นะคะเสร็จแล้วพลิกตัวนี้ลงไปค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะตอนนี้เราก็ทากาวส่วนนี้ก่อนนะคะ ส่วนนี้นะคะ ทากาวให้เรียบนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ ทากาวให้เรียบนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เราทากาวตัวนี้เรียบเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอกาวแห้งสักพักหนึ่งนะคะหลังจากที่กาวแห้งปุ๊บเนี่ย เราก็จะพลิกนะคะตัวนี้ โดยที่เวลาประกอบปุ๊บเนี่ยค่ะ ให้เอาด้านที่เป็นตัวกระดาษเนี่ยนะคะกดริมตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยพลิกไปลักษณะนี้นะคะกดไป ตัวนี้ให้เรียบนะคะ สังเกตนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพับออกมาปุ๊บนะคะ ตัวนี้ ก็จะหุ้มตัวกระดาษตัวนี้ด้วยผ้าซับนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะ สังเกตตัวนี้ ค่ะ ส่วนด้านเวลาเราประกอบชิ้นงานนะคะ ให้ศึกษานะคะ เอาส่วนที่เป็นตัวนี้นะคะ เป็นที่เป็นรอยต่อตรงนี้นะคะ ไว้ข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวที่ห่อและสวยงามนะคะ ก็คือจะอยู่ด้านบนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะนักศึกษาสามารถนะคะ ใช้หนัง นะคะ หุ้มตัวนี้ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ อยากโชว์ที่เป็นตัวหุ้มริมตัวนี้นะคะ หนังนักศึกษาสามารถนะคะ ใช้หนังนะคะ เย็บประกบขอบบนได้เลยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ครูจะทำในกรณีที่ครูไม่หุ้มหนังนะ ครูก็จะใช้ผ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษาจะเย็บก็ได้หรือไม่เย็บก็ได้นะคะ ถ้าเย็บก็เย็บตัวนี้เลย นะคะ เย็บขอบตัวนี้นะคะ แต่ถ้าไม่เย็บก็ไม่เป็นไรค่ะ เนื่องจากว่าตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ เรา โชว์ข้างบนนะคะ ซึ่งเป็นสันทบนะคะ ผ้าไม่ลุ่ยแน่นอนนะคะอันนี้นะคะ แต่ถ้าใครจะเย็บก็ได้นะคะ ก็ตอกเย็บได้เลย หรือจะใช้จักรเย็บได้นะคะ อันนี้ หรือจะใช้หนังหุ้มนะคะ วิธีหุ้มก็คือตัดหนังประมาณ3/4นะคะ แล้วก็ทากาวหุ้มเข้าไป แล้วก็ตอกเย็บตัวนี้นะคะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ตัวคั่นเอกสารก็จะ ให้ถึงขั้นตอนตัวคั่นเอกสารตัวนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เราทำตัวคั่นเอกสารตัวนี้เสร็จนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการสร้างแบบนะคะ ที่เป็นตัว ยึดข้างนะคะ คือตัวนี้นะคะ ตัวยึดข้างชิ้นงานตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็ชั่วโมงนี้นะคะ ให้ถึงขั้นตอนตัวที่เราทำตัวที่ตัวคั่นเอกสารตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ จะประกอบตัวนี้นะคะ ด้วยหนังก็สามารถหุ้มได้นะคะ นะคะ หรือว่าจะให้ครูประกอบก็ได้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวครู เพิ่มเติมให้ก็ได้ค่ะนะคะ ก็ เผื่อว่านักศึกษาท่านไหนที่จะประกอบนะคะ ตัวที่เป็นตัว ข้างบนเนี่ยนะคะ เราจะหุ้มด้วยหนังนะคะ เพราะฉะนั้นไหนๆถ้าเราหุ้มปุ๊บเนี่ย เราก็จะใช้ตัวที่เป็นด้านสันทบไว้ข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะหุ้มด้านที่มีนะคะ ตัวนี้อยู่นะคะ สังเกตนะคะ ที่เป็นตัวเก็บรายละเอียดตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ส่วนที่เกินมาตรงนี้ให้นักศึกษาตัดให้ชิดขอบนะอันนี้ผ้าเกินมาใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีการตัดค่ะนะคะ ให้ชิดขอบตัวนี้ นะคะ แล้วเราก็จะไปหุ้มหนังนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปตัดหนังนะคะ ขนาดนะคะ3/4นะคะ ขนาด3/4นะ ยาวเท่ากับตัวนี้นะคะ ก็คือ7นิ้ว1 4นะคะโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ไปตัดหนังกันก่อนนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดหนังนะคะ ที่จะมาหุ้มขอบตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วถ้าหากนักศึกษาท่านไหนที่ทาขอบชิ้นงานนะคะ ให้ทาขอบชิ้นงานก่อนนะคะ ก่อนที่จะประกอบนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราทาขอบชิ้นงานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทาขอบชิ้นงานด้วยสีทาขอบนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราทาขอบก่อนนะ ก่อนที่เราจะประกอบเข้าสู่นะคะ ชิ้นส่วนที่เป็นผ้าซับนะคะ เช่นเดิมนะคะ ทาขอบ แต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ไม่ได้ทาขอบชิ้นงานนะคะ ก็ ข้ามสเต็ปนี้ไปได้เลยนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากที่เราทาขอบชิ้นงานพวกนี้นะคะ โดยรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสู่ขั้นตอนการประกอบนะคะ โดยที่ให้สาทากาวตรงนี้นะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้รอบเลยนะคะ ทาให้เรียบนะคะ ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราทาตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เรากาวแห้งนะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทาขอบนะคะ ด้วยกาวนะคะ ตัวนี้ ทาริมๆนะคะ ด้านที่ไม่ใช่ด้านสันทบนะคะ อันนี้คือด้านสันทบนะที่เราพับมา อันนี้คืออยู่ด้านล่างนะคะ เราจะหุ้มด้านที่มีนะคะ มีหนัง มีผ้าซับที่โผล่ออกมาตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ให้เราทากาวเข้าไปนะคะ ประมาณ1 สีนะคะ ด้านนี้1สีก่อนนะ ด้านที่เราจะโชว์นะคะ สังเกตนะคะ เวลาเรา ทากาวตัวนี้นะคะ เราก็จะวาดขอบก่อนนะคะ เข้าไปประมาณ1สีประมาณนี้นะคะ ที่ครูขีดให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้ก่อนหน้า ตัวนี้นะคะ ประมาณ1/4นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากกาวตัวนี้แห้งนะคะ เราก็จะประกอบนะคะ ตามแนว ตัวนี้นะคะ นำ2ชิ้นเนี่ยประกอบเข้าด้วยกัน ตามแนวเส้นที่ครูขีดนะคะ ก็คือ1สีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบปุ๊บเนี่ยตัวนี้ นะคะ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ โอเคนะคะ ด้านนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะพลิกมาด้านนี้นะคะ เราก็ทานะคะ ทากาวฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ ทาเข้าไปประมาณสัก1สีเช่นเดียวกันนะ ตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ เราก็จะทากาวตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่กาวตรงนี้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพลิกด้านนี้นะคะ ตัวนี้แห้งแล้วนะคะ พอได้ปุ๊บนะคะ เราก็จะพลิกตัวนี้มานะคะด้านนี้นะ ให้ชิดขอบนะคะ นะคะ สังเกตตัวนี้นะคะ เวลาประกอบออกมาปุ๊บนะคะ ตัวนี้นะคะจะทบ ค้อนทุบตัวนี้เบาๆ อันนี้สังเกตนะคะครูจะเผื่อหนังไว้นิดนึงนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้สาตัดนะคะ ตัดส่วนที่เกินหนังส่วนที่เกินออกมาให้เท่ากับนะคะ เท่ากับชิ้นงานของเรานะคะ ก็คือตัวนี้ สังเกตนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้สาตอกนะคะ เย็บเข้าไปนะคะ เข้าไปหนึ่งเส้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสังเกตนะคะครูวาดขอบนะคะ ส่วนนี้คือส่วนที่เราจะต้องตอกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะนักศึกษาตอกขอบตัวนี้นะคะ ด้วยเหล็กตอกนำนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษาเย็บนะคะ ด้วยวิธีการเย็บแบบด้นถอยหลัง นะคะ เย็บ2เข็มหรือวิธีการเย็บแบบต่างๆที่นักศึกษาถนัดนะคะโอเคนะคะ ตอนนี้เราไปตอกแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการเย็บกันนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็เย็บนะคะ หนังที่หุ้มขอบนะคะ ตัวที่เป็นตัวคั่นเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้นะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราประกอบชิ้นส่วนตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวคั่นเอกสารตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็คือขั้นตอนการสร้างแบบนะคะ ตัวยึดข้างนะคะ ชิ้นงานที่ส่วนที่เป็นตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ ค่ะ หลังจากที่สร้างแบบนะคะ ตัวที่เป็นตัวยึดข้างตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ ขั้นตอนต่อจากตัวนี้ก็คือการประกอบชิ้นส่วนที่เป็นตัวชั้นบัตรและช่องซิปเข้าด้วยกันนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ ก็คือการสร้างแบบและการประกอบชิ้นส่วนที่เป็นตัวยึดข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ